ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะคะวันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.14 นะคะในหน้าที่ 32 นะคะอ่ะนักเรียนเรามาดูเฉลยกันนะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลหารข้อที่ 1 2 หารด้วยเศษ5ส่วน2อ่ะ มันเป็นเครื่องหมายหารนะคะเราเขียนตั้งไว้ก่อน เปลี่ยนหารเป็นคูณกับตัวเศษอันนี้เราเรียกว่าตัวเศษอันนี้เราเรียกว่าตัวส่วนกับเศษเป็นส่วนนะคะกับตัวเศษเป็นตัวส่วนจากเศษ5ส่วน2เป็นเศษ2ส่วน5นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะจับเศษคูณกันด้วย คูณกันนะคะก็คือ2คูณ2ส่วนด้วย5ได้เป็นเศษ4ส่วน5ในข้อที่1ต่อไปข้อที่3ข้อที่3 6หารด้วยเศษ6ส่วน11นะคะ6หารด้วยเศษ6ส่วน11 6ยังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษ6ส่วน11เป็นเศษ16เศษ11ส่วน6จากนั้นจับเศษคูณเศษนะคะเอา6ตัวล่างที่เป็นตัวส่วนกับตัวเศษมาตัดทอนกันเอาแม่6หารนะคะเหลือ1ทั้งคู่เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น1คูณ11ส่วนด้วย1ได้เท่ากับ11ส่วน1มันก็คือมีค่าเท่ากับ11นะคะในข้อที่3ต่อไป ในหน้าที่33ข้อที่5เฉลยข้อที่5นะคะ16หารด้วยเศษ8ส่วน9วิธีทำก็คือ16หารด้วยเศษ8ส่วน9 16ยังคงเหมือนเดิมตัวหน้าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษ8ส่วน9เป็นเศษ9ส่วน8นะคะแล้วก็จับเศษคูณเศษ ก็เป็น16คูณ9หารด้วย8ทีนี้8กับ16มีเลขอะไรที่ตัดทอนกันได้ก็คือเลข8 8หาร8เหลือ1 16หาร8เหลือ2นะคะ ต่อไป ก็จะได้เป็น2คูณกับ9ส่วนด้วย1ได้เป็นเศษ18ส่วน1มันก็คือมีค่าเท่ากับ18ต่อไปข้อที่7 18หารด้วยเศษ12ส่วน16 18หารด้วยเศษ12ส่วน16 18ยังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับตัวเศษเป็นตัวส่วนจากเศษ12ส่วน16เป็นเศษ16ส่วน12จากนั้นจับ18กับ16มาคูณกัน นะคะส่วนด้วย12มีแม่อะไรหารได้อันนี้แม่อะไรคะ อันนี้ก่อนก็ได้ แม่อะไรเอ่ยแม่6เห็นไหมครูทำไมถึงเหลือ3เพราะว่าครูเอา18หาร6เหลือ3นะคะ18หาร6เหลือ3แล้วก็12หาร6เหลือ2 2กับ16ตัดทอนกันได้16หาร2เหลือ8 2หาร2เหลือ1เพราะฉะนั้นได้เป็น3คูณ8ส่วนด้วย1ได้เป็นส่วนเป็นเศษ21ส่วน1นะคะเศษ21ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่21อ่ะ24ส่วนเศษ24ส่วน1นะคะมีค่าเท่ากับ24นะคะเมื่อกี้พูดผิดนะไม่ใช่8คูณ3คูณ8ได้24นะคะอ่ะข้อนี้ตอบ 24 หรือนักเรียนจะคูณกันแล้วค่อยมาหาร12ก็ได้นะคะแล้วคำตอบที่ได้ต้องได้เท่ากับ24นะคะโอเคต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดถัดไปแบบฝึกหัดที่ 1.15 นะคะอันนี้ครูให้ทำข้อคู่ครูยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะคะครูให้ทำข้อที่2ต่อคือเศษ4ส่วน3นะคะหารด้วย5จะเห็นว่า5เนี่ยถ้าอยู่ในรูปเศษส่วนมันคือ5ส่วน1ใช่ไหมตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมยังคงเป็นเศษ4ส่วน3จากนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ส่วนกลับของ5มันคือเศษ1ส่วน5นั่นเองนะคะ หรือง่ายๆนักเรียนเขียนจาก5ทำอยู่ในรูปเศษส่วนก่อนก็คือ5ส่วน1นะคะได้เป็น4ส่วน3คูณ5ส่วนเศษ1ส่วน5นะคะจับ4คูณกับ1 3คูณกับ5ได้เป็นเศษ4ส่วน15นะคะต่อไปข้อที่4เศษ55ส่วน22หารด้วย11เราเอาส่วน เศษ11ส่วนด้วย1ทำอยู่ในรูปเศษส่วนก่อน จากนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษ11ส่วน1เป็นเศษ1ส่วน11นะคะ จะได้ไม่งงนะครูเอาส่วนเป็น1เพราะว่า11ถ้าทำอยู่ในรูปเศษส่วนมันก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่11ส่วน1นะคะ หรือถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะหารว่า11ก็ได้แล้วก็เขียนส่วนกลับตรงนี้นะคะเราเรียนเรื่องส่วนกลับไปแล้วจากนั้นเอา55คูณ1 22ส่วน22คูณ11 11กับ55ตัดทอนกันได้คือแม่11เหลือ1 55หาร11เหลือ5นะคะเอา5คูณ1ได้5 22คูณ1ได้22ได้เศษ5ส่วน22ในข้อที่4ต่อไปในข้อที่6เศษ27ส่วน15หาร6เศษ27ส่วน15หาร6เราเปลี่ยน6ให้เป็นส่วน1เศษ6ส่วน1ก่อนจากนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนได้เป็นเศษ1ส่วน6นะคะเอา27กับ1คูณกัน15คูณกับ6จากนั้นดูซิแม่อะไร แม่อะไรคะ27กับ6เอาแม่3ได้ไหม3ได้27หาร3เหลือ9 6หาร3เป็น2 9กับ15มีแม่อะไรหารได้แม่3เช่นเดียวกัน15หาร3เป็น5 9หาร3เป็นเหลือ3นะคะจากนั้นเราเอา3ไปคูณกับ1 5ไปคูณกับ2ได้เป็นเศษ3ส่วน10นะคะเป็นอย่างต่ำแล้วเราไม่ต้องทำแล้วอันนี้ต่อไปเรามาดูข้อที่8นะคะข้อที่8ในหน้า35เศษ12ส่วน25หาร10 เราทำ10ให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนก็คือเศษ10ส่วน1เศษ12ส่วน25หารเศษ10ส่วน1จากนั้นเศษ12ยังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับตัวเศษเป็นตัวส่วนจากเศษ10ส่วน1เป็นเศษ1ส่วน10แล้วก็จับมาคูณกันนะคะเอา12คูณ1 25คูณ10ทีนี้จะเห็นว่า12กับ10มีเลขอะไรที่ตัดทอนได้ก็คือแม่2 10หาร2เหลือ5 12หาร2เป็น6ทีนี้ไม่มีอะไรตัดทอนได้แล้วเรา6คูณกับ1เลย25คูณกับ5เลยก็จะได้เป็นเศษ6ส่วนด้วย125นะคะ ต่อไปเรามาดูที่แบบฝึกหัดที่ 1.16 อ่ะในหน้านี้ก็ผลหารเหมือนเดิมแต่เป็นการหารเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะเศษ3ส่วน5หารด้วยเศษ3เศษ5ส่วน3นะคะ ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมยังคงเป็นเศษ3ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวหลังตัวนี้กับตัวเศษเป็นตัวส่วนก็จะได้เป็น3คูณ3 5คูณ5ดังนั้นก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน25ในข้อที่1ตอบเศษ9ส่วน25ใครที่ไม่ทันกดหยุดสต็อปแล้วดูนะคะแล้วผิดก็แก้ไขด้วยปากกาแดงถ้าเป็นแสดงวิธีทำอย่างข้อพวกนี้ แก้ไขลงในนี้ก่อนแล้วก็ไปเขียนลอกใส่สมุดด้วยปากกาสีน้ำเงินเข้าใจไหมคะอ่ะต่อไปในข้อที่3เศษ9ส่วน5หารด้วยเศษ7ส่วน4เศษ9ส่วน5ยังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษ7ส่วน4เป็นเศษ4ส่วน7จากนั้นเอา9กับ4มาคูณกัน และก็5กับ7มาทำไมคูณกันนะคะก็จะได้เป็นเศษ36ส่วน5 35อันนี้เราเรียกว่าเศษเกินเราเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนค้าได้1เศษ1ส่วน35ผ่านนะต่อไปในข้อที่5เศษ45ส่วน30หารด้วยเศษ14ส่วน72อ่ะเหมือนเดิมตัวหน้าเหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะได้เป็นเศษ45คูณกับ72ส่วนด้วย30คูณกับ14จากนั้นมีแม่อะไรหารได้อ่ะอันนี้เขาเอาแม่อะไรแม่5เห็นไหมครูใช้แม่5ก่อน เหลือ9 45หาร5เหลือ9 30หาร5เหลือ6 6กับ72ตัดทอนกันได้ ครูเอาแม่6 6 1 6อ่ะ6อะไรได้ อ่ะ6 1 6อันนี้เดี๋ยวโทษทีอันนี้นะ72กับอันนี้ตัดทอนกันก่อนเหลือ36อันนี้เหลือ7นะคะ อันนี้ตัดทอนกันก่อนนะแล้วเหลือ36จากนั้น36กับ6มีอะไรตัดทอนได้ไหม6เหลือ1 36 หาร 6 เหลือ 6 เอา 9 กับ 6 มาคูณกัน แล้วก็ 1 กับ 7 มาคูณกันได้เป็นเศษ 54 ส่วน 7 เศษ 54 ส่วน 7 มันเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นทำให้เป็นจำนวนคละได้ 7 เศษ 5 ส่วน 7 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 7 เศษ 13 ส่วน 56 หารด้วยเศษ 39 ส่วน 28 เปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหน้าเหมือนเดิม กับเศษเป็นส่วนนะคะ 13 กับ 39 ตัดทอนกันได้ 13 1 13 39 หาร 13 เหลือ 3 28 กับ 56 เอาแม่อะไร28 หารลงตัว 28 1 28 28 2 56 นะคะ 56 หาร 28 ได้ 2 นะ จากนั้น 1 คูณ 1 เป็น 1 2 คูณ 3 เป็น 6 ได้เป็นเศษ 1 ส่วน 6 ใครไม่ทันนะคะ ก็หยุด stop นะ ในข้อนี้นะคะ ในข้อนี้นะ หยุด stop แล้วดูนะ แล้วก็แก้ถ้าผิดนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 1.17 อันนี้ให้ทำข้อคู่แสดงผลหารเช่นเดียวกัน จะเป็นจำนวนคละกับจำนวนนับ แล้วก็จำนวนคละกับจำนวนคละนะคะในข้อนี้ทำข้อที่ 2 ที่ให้นักเรียนทำตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ยังคงเป็นเครื่องหมายหารอยู่นะ จากนั้นพอเราเปลี่ยนเป็นเครื่องเศษเกินเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจากเศษ 23 ส่วน 7 เป็นเศษ 7 ส่วน 23 จากนั้นจับ 5 กับ 7 ที่เป็นตัวเศษจับคูณการหารด้วย 23 ได้เท่ากับเศษ 35 ส่วน 23 อันนี้ยังเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้เป็น 1 เศษ 12 ส่วน 23 นะคะ ในข้อที่ 2 ในหน้าที่ 38 ต่อไปข้อที่ 4 ในหน้าที่ 38ตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม จากนั้นเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ได้เป็นเศษ 27 ส่วน 5 นะคะ เครื่องหมายหารยังเหมือนเดิมนะ จากนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ จากนั้นถัดมาจับตัวเศษคูณตัวเศษส่วนตัวส่วนคูณตัวส่วน แล้วดูสิแม่อะไรเอาแม่ 9 36 หาร 9 เหลือ 4 27 หาร 9 เหลือ 3 แม่ 5 5 หาร 5 เหลือ 1 15 หาร 5 ได้ 3 จากนั้นจับ 4 กับ 1 มาคูณกันที่เป็นตัวเศษ 3 กับ 3 ที่เป็นตัวส่วนจับคูณกันได้เป็นเศษ 4 ส่วน 9 นะคะ ในข้อที่ 4 ต่อไปในข้อที่ 6 ในหน้าที่ 39อันนี้จำนวนคละทั้งคู่เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนักเรียน เปลี่ยนเป็นไหมจำได้เปล่า เอา 8 8 ยังคงเหมือนเดิมตัวส่วนเอา 8 คูณตรงกลางก็คือคูณ 5 ได้ 40 บวก 5 เป็น 45 นักเรียนต้องเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินให้เป็นด้วยนะ และตัวนี้3ยังคงเหมือนเดิมเอา8เอา3คูณ8 8 3 24 24บวก1เป็น25จากนั้นตัวหน้ายังคงเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับตัวเศษเป็นตัวส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น45คูณ3 8คูณ25นะคะ แล้วแม่5หารได้25หาร5เหลือ5 9หาร5ทบที45หาร5เหลือ9ได้เป็น9คูณ3 8คูณ5ได้เป็นเศษ27ส่วน40ในข้อที่6ต่อไปข้อที่8นะคะข้อที่8เหมือนกันเปลี่ยนจำนวนค้าเป็นเศษเกินได้เป็นเศษ28ส่วน9หารด้วยเศษ14ส่วน5เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะตัดทอนกันแล้วปรากฏว่าข้อนี้ตอบ คูณกันได้เป็นเศษเกินอยู่เป็นเศษ10ส่วน9แล้วก็ทำให้เป็นจำนวนค้าได้เป็น1เศษ1ส่วน9ใครไม่ทันให้หยุดสต็อปแล้วก็ ดูนะคะ ผิดก็แก้นะคะต่อไป เรามาดูหน้าถัดไปในหน้าที่ แบบฝึกหัดที่ 1.18 ข้อที่1ใหญ่เขาบอกว่าเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าช่องสี่เหลี่ยม อันนี้เท่ากันเพราะว่าอะไรอันนี้คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งทั้งคู่เลยมันก็เลยเท่ากันข้อที่2เราใช้ กฎของครึ่งหนึ่งมา อันนี้คือครึ่งหนึ่ง แต่อันนี้มากกว่าครึ่งเห็นไหม มันหารเพราะฉะนั้นเอาฝั่งนี้ต้องมากกว่านะคะฝั่งนี้ต้องมากกว่าต่อไปข้อนี้น้อยกว่าเห็นไหม อันนี้น้อยกว่าเพราะว่า5หารกับตัวนี้ตัวเลขเดียวกันแต่อันนี้ตัวมากกว่านะคะตัวนี้เลขมากกว่าต่อไปตัวนี้ เศษ3ส่วน7เหมือนกัน อันนี้มากกว่าเห็นไหมข้อที่4นะ ก็คือน้อยกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าฝั่งนี้นะฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้นะคะต่อไปข้อที่5มากกว่านะคะเฉลยมากกว่านะข้อที่6มากกว่านะคะข้อที่7น้อยกว่าเห็นไหมเราดูแค่ตรงนี้พอ ถ้าเป็นเครื่องหมายหารนะนักเรียนจำไว้เลย9กับเนี่ย นะอันนี้มันมีค่ามากกว่าก็จริงแต่เป็นเครื่องหมายหารเพราะฉะนั้นอะไรที่มีค่ามากกว่าก็คือฝั่งนี้นะคะอันนี้ น้อยกว่าฝั่งนี้ต่อไปข้อที่8มากกว่าเห็นไหม ข้อที่8มากกว่า ข้อที่9กับข้อที่10เราเฉลยไปแล้วเราให้ตัวอย่างไปแล้วนะคะ ข้อ9มากกว่าข้อ10น้อยกว่าต่อไป ข้อที่2ใหญ่อันนี้ตอบข้อ1ย่อยตอบ6 ข้อที่2คำตอบมีหลายคำตอบมี3คำตอบก็คือมีส่วนเป็น2ส่วนเป็น3แล้วก็ส่วนเป็น4นะคะใครตอบส่วน2มาก็ได้ส่วน3ก็ได้ส่วน4ก็ได้นะคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้ต่อไปข้อที่2ไอ้ข้อที่3อันนี้ตอบ2ข้อที่4อันนี้ตอบ12นะคะ ข้อที่5เราเฉลยไปแล้ว ข้อที่6อันนี้ตอบ1นะคะโอเคค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการเฉลยแบบฝึกหัดในชั้นป .5 เพียงเท่านี้เดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มต่อในแบบฝึกหัดที่ 1.19 เราจะเริ่มเรียนต่อกันนะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะค่ะวันนี้คุณครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ